ในฐานะรุ่นพี่ พี่ใหญ่
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับแล้วก็เปิดตัวคนหล่อขอทำดีปีที่ 7 นะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่แบบว่าโอ้โหคนมา support กันเยอะมาก แล้วก็น้องๆทุกคนวันนี้ก็หล่อกันมากเต็มที่ครับผมก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเป็นการแถลงแล้วกันว่าแบบที่ยอดประมูลที่ได้รับมา แล้วก็ยอดบริจาคที่เป็นการซื้อเสื้อนะครับจะสามารถส่งต่อไปทำดีได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็แคมเปญของเราเนี่ยก็ต้องติดตามว่ามีอะไรบ้าง เพราะเราจะทำกันยาวทั้งปีเลยครับ
ถือว่าแต่ละคนวันนี้ก็คือครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางคนหล่อขอทำดีด้วย
ใช่จริงๆก็โตมาหลายๆคนน่าจะรู้จักใช่ไหมว่าใครจะคิดว่าวันหนึ่งก็จะได้มาร่วมงานกับเขาครับ
พูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยปอนภูวินก่อนบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมบรรยากาศวันนี้นะครับผมก็สุดมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นการรวมตัวแฟนคลับของทั้ง 17 คนที่มาที่นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วคนเยอะมากๆเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่พวกเราทั้ง17 คนมายืนกันตรงนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทั้งทางสุดสัปดาห์แล้วก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับทุกคนนะครับที่มา support กันวันนี้
นอกจากขายเสื้อเดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่ไปทำอีกด้วย
ใช่โปรเจกต์ของเราแต่ละคนเริ่มที่ ปอนภูวินทางแกมมี่ก่อน
ครับผม
อะไรนะครับ
กิจกรรมที่จะไปทำ
ของเรา
ก็พวกเราก็ไปทั้ง 4 คนเลยครับผมไปช่วยเรื่องการศึกษาครับที่นครปฐมครับเป็นโรงเรียนอนุบาลใช่ครับแล้วก็จะเอาเงินทุนที่เราระดมกันนะครับไปช่วยน้องๆซื้อพวกอุปกรณ์อุปโภคบริโภคหรือว่าช่วยในด้านการศึกษา
ใช่ครับแล้วก็พวกเราทั้ง 4 คนนะครับแล้วก็ทั้ง 17 คนนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางสุดสัปดาห์ให้เกียรติพวกเราเนี่ยมาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ได้มาทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยกัน
บ้านเชนบ้างปอนอะไรนะพาเวลกับครู
ครับผม
เป็นไงบ้างโปรเจกต์ของเรา
ก็ตอนนี้ยังเหมือนกันเลือกกันอยู่ว่าจะไปทางไหน
มีเป็นสิ่งแวดล้อม
ของผมเป็นสิ่งแวดล้อมครับ
ผมเป็นช่วยเหลือเด็กครับ
แต่ใจหลักๆเราอยากไปที่ไหน
ถ้าไปเด็กนี่คือเราจะเป็นเล่นกับเด็กได้
เอาตรงนะผมเลือกไม่ได้ผมต้องไปกับเขา
จริงแต่เอาจริงมันก็ดีทั้งสองอย่าง
นั่นแหละก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วม แล้วก็ขอบคุณสุดสัปดาห์มากๆที่ยังเห็นพวกเราว่าเป็นคนหล่อนะครับปกติโดนด่าว่าสวยตลอด ครับผม
ก็ถือเป็นแบบโอกาสดีมากที่แบบสุดสัปดาห์เนี่ยได้ ให้โอกาสพวกเรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันครับ ก็อยากจะให้แฟนๆรอติดตามภารกิจของพวกเราทั้งทุกคนในสุดสัปดาห์เลยครับขอบคุณครับ
ฝั่งนี้บ้านดูมันดีก่อนก็ได้ฮะ
ก็จะเป็นแบบการบริจาคนะครับแล้วก็แบบเป็นการให้สำหรับเด็กที่ขาดโอกาสครับก็พวกเราก็จะช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วย support ในทางด้านนี้ครับ
ก็คือที่จะไปใช่ไหมคือจะไปกันทั้งสี่คน พี่ตุลล่ะฮะพี่ตุล
ผมยังไม่แน่ใจเลยครับ แต่ว่าน่าจะเป็นกิจกรรมแบบว่าเขาก็ได้จะกระจายกันว่าใครไปทำเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องรอพี่บอยพี่เกสแล้วก็แม็กมาทำด้วยกันครับผมเป็นรุ่นใหญ่รุ่นอาวุโสรุ่นอาวุโส
ให้เราติดตามเนาะ
ครับผม
ข้างหลังบ้างครับข้างหลังบ้าง
ครับจีเนส ไปไหนครับพี่
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับก็ของพวกเรา G-NEST นะครับก็จะไปกันที่หมู่บ้านเด็กครับผมที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมใช่ไปทำอะไรนะพี่
ครับเราก็จะเอา รายได้จากการ ประมูลเสื้อรักขายเสื้อครับไปลงทุนแล้วสนับสนุนช่วยน้องๆในทุนการศึกษาครับและโภชนาการครับ
ช่วยน้องๆ ใช่ครับ
อันนี้คือจะไปช่วงไหนไป
อันนี้ยัง
ยังไม่ได้ทราบ
ใช่ยังไม่อาจจะยังไม่ได้ปักวันใช่
โอเคฮะสุดท้ายพี่ตุล ตัวแทน พี่ตุลตัวแทนฝากหน่อยฮะ
ยังไงนะครับ
ฝากหน่อย
ให้น้องเนี่ยให้น้องฝาก
ใครก็ได้
ครับผมขอฝากคนหล่อขอทำดีนะครับผมปีที่ 17 นะครับPass the Love Forward นะครับผมพวกเรา 17 คนที่มากันวันนี้นะครับพร้อมใจเต็มที่กันมากๆนะครับสำหรับงานนี้ แล้วก็ยังมีพี่พี่อีก 3 คนนะครับผมที่ไม่ได้มากันวันนี้นะครับดังนั้นพวกเรา 20 คนเนี่ยจะคอย เอากิจกรรมต่างๆมาฝากทุกคน แล้วก็คอย Pass the Love Forward ให้กับทุกคนนะครับไว้เจอกันนะครับ
insert ก่อนนะ insert ก่อน